เราสั่งความคิดตัวเองได้ไหมครับครูสั่งได้ครับนะครับ สั่งได้ครับ เรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวครูจะสอนอยู่ในสั่งจิตให้ดึงดูด ไอเหตุการณ์ทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นนะครับเรื่องราวต่างๆความมั่งคั่งสุขภาพนะครับเก็บเงินอยู่เก็บเงินไม่อยู่มามาหายหายนะครับชีวิตลุ่มลุ่มดอนดอนต่างๆมันเป็นเพราะคุณสั่งจิตตัวเอง อันนี้ลึกอีกหน่อยนะครับ มันเป็นเพราะคุณสั่งจิตตัวเอง คุณสั่งจิตแบบไหนชีวิตของคุณก็เจอแบบนั้น มีศาสตร์อันหนึ่งครับ ลึกจังเลยนะครับมันมีศาสตร์อันหนึ่งเนี่ย เราเรียกว่าการ affirmation การ affirmation คือการพูดกับตัวเอง คุณพูดกับตัวเองแบบไหนอะปัจจุบันนี้ กูนี่มันแย่จังเลยว่ะเฮ้ยกูนี่มันขี้หลงขี้ลืมจังเลยกูมันคนไม่เอาไหนวะกูมันคนจนว่ะกูมันเกิดมาจากครอบครัวที่ยากลำบากว่ะกูคงไปไม่ถึงไหนหรอกกูคงไม่สำเร็จหรอกต้องมีแต่คนอื่นทั้งนั้นเลยที่สำเร็จต่างๆพวกนี้ครับ คุณคุยกับตัวเองแบบไหนล่ะภาษา นั่นแหละครับคือคุณคุยกับตัวเองแบบไหนเนี่ยคุณสังเกตจากสภาวะชีวิตที่คุณได้รับ นะครับ คุณจะไม่ได้ในสิ่งที่คุณอยากได้แต่คุณจะได้ในสิ่งที่ตัวเองคู่ควร นะครับเนี่ย